สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ พบกับผมรังสรรค์ออนทัวร์ Channel อีกเช่นเคยนะครับผม
พามพรามพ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 รามพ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 าม
ครับมาเปิดกล้องกันที่ อ่าปั๊ม พี ที บางสะพานเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าเกือบจะตีหนึ่งแล้วนะฮะ จริงๆผมก็อยากเดินทางไปต่อแหละ แต่ว่ามันหมดเวลาวิ่งนะครับ ผมต้องพัก ต้องพักอ่าจากนี้ก็คือต้องพักอย่างน้อยหกชั่วโมงนะครับ ก็นู่นแหละหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าแหละผมถึงจะเดินทางได้นะฮะ จอดพักก่อนนะ ทำงานครบสิบชั่วโมงเขาบังคับให้พักหกชั่วโมงนะครับ ไม่งั้นจะจะ alert นะครับเขาเรียกว่า alert เนาะก็คือ error หรืออะไรนี่แหละ ก็คือโดนโดนบล็อกไว้ไม่ให้รับงานนะครับ ถ้าเกิดว่า อ่าเราไม่แก้ alert นะฮะ ก็คือ ถ้าไม่พักกันเนาะ แม้กระทั่งการจอดไม่มีการตั้งกรวย ไม่มีการชี้แจงว่าจอดทำอะไรข้างถนนนะครับ ก็โดนนะครับ โดนปรับด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นกฎของทางสังกัดเขานะฮะ ก็มาเปิดกล้องไกลหน่อยนะครับ วันนี้ <laughs> นะครับ คืออย่างนี้นะครับ ดึกๆเนี่ยไลน์กลุ่มนะครับ หรือว่าสายโทรเข้าหรือว่าอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบตผมก็ อ่าคือคือแบตมันเสื่อมอะเนาะแบตมันเสื่อมนะครับ ถ้าถอดออกมาอย่างเงี้ย ถอดออกมาถ่ายแบบเนี้ย คือแบตมันหมดไวนะครับ แล้วก็ชาร์จเนี่ยมันจะช้า เพราะว่าแบตมันหมดไวกว่ากว่าแบตมันชาร์จเข้านะครับ มันก็เลยเหมือนชาร์จช้านะครับ ผมลองเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรดูแล้วสรุปว่าแบตแบตเสื่อมนะครับ ก็ตอนนี้มันไลน์กลุ่มไลน์อะไรผมก็ ขณะที่ถ่ายเนี่ยผมปิดเน็ตไว้นะฮะ มันก็ save แบตไปได้ อ่า น่าจะถ่ายคลิปได้พอสมควรอยู่นะฮะ ก็ติดขัดหน่อยนะครับ ช่วงนี้อุปกรณ์ไม่พร้อมนะฮะ ครับ จะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของคันนี้นะครับ ก็คือ อ่า เจ้าฝาครอบกระจกนะครับ ตรงรุ่นนะครับ กงรุ่นของ สิงห์ไฮเทคเลยนะครับ ตรงรุ่นเลย เป็นฝาครอบเงาแวบเลยนะครับ นี่ ฝาครอบนะครับ คือซึ่งตอนแรกนะครับผม อ่า มีความตั้งใจว่าอยากจะได้ขากระจก แล้วก็เปลี่ยนชุดกระจกเป็นของ อ่า ซีรีส์ห้านะครับ ใช้แบบเดียวกับซีรีส์ห้า ทีนี้ว่าบังเอิญผมไปจอดอยู่ปั๊ม พี ที ปรานบุรีนะครับ ก็ น้องทิวนะครับ น้องทิว อ่า พลัด พาร์ททักมั้ง พาร์ททักหรือทัก ทักพาร์ทนี่แหละ ถ้าเอ่ยชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่า ก็ คือ น้องเขาจัดการให้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ผมไม่รู้มาก่อนนะว่าน้องเขาดูคลิปผมนะครับ เพราะว่าผมก็ไปแวะที่นั่นประจำแต่น้องน้องเขาอาจจะไม่เห็นแหละเพราะผมชอบจอดแอบอยู่ข้างหลัง <laughs> นะครับ หลังปั๊มอ่าพีทีปรานบุรีนะครับ ถ้าใครเคยเข้าไปจะรู้ว่ามันต้องอ้อมไปข้างหลังก่อนเนาะ นั่นแหละผมจะชอบไปจอดแอบอยู่ข้างหลังนะครับ น้องเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นผม นะครับ จริงๆผมเคยเข้าร้านน้องหลายรอบแล้ว แต่ผมใส่แมสใส่อะไรไป น้องเขาอาจจะจำไม่ได้นะครับ ก็ถ้าใครไม่รู้จักนะครับ ก็คือจะเป็นที่เดียวกันกับที่พี่นอนนทักไทยแลนด์ไปถ่ายนะครับ อ่าที่ว่าไปถ่าย มีรีวิวน้ำยาขัดกระจกอะไรเนี่ยแหละ นั่นแหละ ที่เดียวกันนะครับ เป็นอะไรส่วนมากก็จะเป็นอะไรแนว แนว คือต่างจากตลาดบ้านเราทั่วไปนะครับ ต่างจากตลาดบ้านเราทั่วไป ของมันก็จะเกรดไอ้นี่ขึ้นมาหน่อย ขยับขึ้นมาหน่อยนะครับ นะครับ ก็ใส่ฝั่งขวาก็จะเป็นประมาณนี้ เงาเงาเลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่จัดการให้นะครับผม ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย ก็ดีใจมากนะครับที่ ติดตามที่ชมคลิปผม น้องเขาจำผมได้ เคสที่ผมไปขับซีรีส์เจ็ดอยู่เพชรบูรณ์นะครับ แล้วผมหักหลบมอไซค์แล้วลงข้างทางนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ขับ ก็เดินกลับ เดินออกมา ผมจำไม่ได้ว่าสี่กิโลหรือแปดกิโลนะครับ แต่เดินมาใกล้จะถึงแล้วก็ ไปขอความช่วยเหลือจากร้าน อ่า ร้านก๋วยเตี๋ยว เขากำลังเปิดร้านอยู่ ร้านข้าวร้านอะไรนี่แหละ นะครับ แกก็ขี่มอไซค์มาส่งผมนะครับ ผมยังจำได้ดี ผมไม่ลืมบุญคุณนะครับ ถ้าผมมีโอกาสผ่านไปทางนั้น ผมจะแวะไปนะครับ แวะไป อ่า ซื้อของไปฝากตอบแทนบุญคุณหน่อยนะครับ ผมไม่เคยลืมนะครับ นั่นแหละ น้องเขาจำผมได้เคสนั้นแหละ นะครับ แล้วก็มาไล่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 ปุ๊บ ก็ ก็มาเจอกันที่ปั๊มนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณที่จำกันได้นะครับผม นี่ไปแล้ว คันนี้ก็ เอฟ ซี นะครับ เมื่อกี้ทักทายกัน แกมาขอถ่ายรูปผมอยู่ นะครับ ก็เดินทางปลอดภัยนะครับ รถ อ่า สังกัดสวนอู่ทองนะครับ แต่นี่เห็นว่าแก แกดาวเองผ่อนเองนะฮะ วิ่งเอง แต่ก็ใช้ชื่อสังกัดนะฮะ แกบอกติดตามมาพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ขับรับจ้าง ตั้งแต่ไปสู้ชีวิตที่ไหนที่ไหน แกก็ติดตามมาพักหนึ่งนะครับ จนมา ดาวน์รถของตัวเองนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามนะครับผม ครับผมยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย เดี๋ยว อ่าผมกินน่าจะติดเป็นนิสัยแล้วแหละ <laughs> ผมจะชอบกินข้าวก่อนนอนนะครับ เพราะว่า ผมจะ คือขณะที่เดินทางอ่ะผมจะไม่ค่อยจอดกินข้าวเท่าไหร่ ถ้าจอดกินแล้วผมจะง่วงนะครับ ก็คือกะว่ามาถึงที่นอนแล้วผมค่อยกินประมาณนี้นะครับ ไปแล้วเดินทางปลอดภัยนะครับผม จริงๆก็บอกกันตั้งแต่ไอ้นี่แล้วแหละ ลากันบอกกันผมก็ยกมือ อ่าไหว้แกแล้วแหละนะครับ คุยกันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ไปแล้ว เที่ยวนี้ผมไปจังหวัดนราธิวาสนะครับ ไปจังหวัดนราธิวาสไปอำเภอตากใบกับ อ่าสุไหงโกลกนะครับ ไปสองอำเภอ ลงอ่าสามล้านนะครับ ก็ ยังไงวันวันเสาร์ผมต้องไปถึงให้ได้นะครับ วันเสาร์ผมต้องไปถึงแล้วก็ส่งของให้ได้ นะไม่งั้นจะติดวันอาทิตย์นะฮะ วันศุกร์พรุ่งนี้ก็คือไม่ทันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถึงทันก็ลงไม่ได้อยู่ดี เพราะวันศุกร์ส่วนส่วนมากร้านพี่น้องชาวมุสลิมจะหยุดกันนะครับ เหมือนอย่างเที่ยวที่แล้วที่ผมบอกนะฮะ ไปสามสามล้าน ดูน้ำมันกันหน่อยสิ เหลือเท่าไหร่ เออ น้ำมันเหลืออยู่ประมาณร้อยหกสิบลิตรนะครับ ตรงนี้ร้อยห้าสิบ ตรงนี้ก็ประมาณสิบลิตรเนาะคร่าวๆ เหลือร้อยหกสิบลิตร นะครับ ผมเติมมาออกจากบางปะอินมามีอยู่ประมาณแค่นี้ ประมาณแค่นี้ ประมาณสองร้อยแปดสิบลิตร โดยประมาณ นะครับ แต่ก็ช่างเถอะ ผม อ่า คำนวณแล้วมันน้ำมันผมพอทุกเที่ยวนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เหยียบอะไรมากมาย อันนี้บังฝุ่นผมติดมาเรียบร้อยแล้วนะ บังฝุ่น ติดมาทรงนี้นะครับ มันมันยังแข็งอยู่ มันยังไม่ไม่ลง นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็น่าจะลงมั้ง <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณบังฝุ่นจาก เอฟ ซี อ่า ทาง นครหลวงนะครับ ที่ให้มา จริงๆให้มารอบคันเลย ใส่ได้รอบคันเลย แต่ว่าผมแบ่งเสี่ยเอ็มไปคู่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ใส่ของตัวเองคู่หนึ่ง แล้วก็เหลืออีกคู่หนึ่งผม ผมจะเอาไว้ใส่คันหน้า นะครับ เดี๋ยวมีเวลาผมทำใส่นะฮะ อีกคู่หนึ่งแบ่งเสี่ยเอ็มไปนะครับ เพราะว่า เสี่ยเอ็มก็ถือว่า อ่า เป็น ผู้มีพระคุณนะครับ <laughs> เป็นผู้มีพระคุณ <laughs> นะครับ ก็รถคันนี้ที่ผม ที่ผมมีช่องทางเอาช่องทางได้ก็คือ เพราะเสี่ยเอ็ม อ่า แนะนำ นะครับ เอาตรงเลยก็คือเสี่ยเอ็มแนะนำ แล้วก็ อ่าคอยดึงผมเข้าไลน์กลุ่มงานกลับนะครับ ก็ถึงได้เริ่มมีไม้มีอะไรเข้ามานะครับผม เพราะฉะนั้นก็แบ่งปันเข้าไปนะครับ แบ่งปันกันใช้นะฮะ เพราะว่า อ่า ยังไงล่ะ ผมเอาไว้ผมก็ คือมันมันก็มันก็เยอะแล้วอ่ะ มันมีพอเยอะใช้ได้อยู่นะครับ ก็แบ่งเข้าไป มันเกินความจำเป็นก็แบ่งเข้าไปนะครับ ไม่ได้ขายนะ คือคือให้ฟรีๆนะครับ เพราะผมได้จาก F เอฟ ซี มาฟรีนะ ผมแค่เติมน้ำมันวิ่งไปเอานะครับ ผมเติมน้ำมันรถไปสี่ร้อยนะ วิ่งไปเอากับ เอฟ ซี นะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามชื่อแกด้วย แกอ่าอยู่โรงงานปุ๋ยตา ตามงแล้วกันนะครับ อืม ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ครับก็ขออภัยนะครับที่ตอนที่ทำบังฝุ่นผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่ก็ตอนที่ใส่ไอใส่กรอบกระจกเนี่ยไฟใส่ครอบกระจกผมก็ไม่ได้ถ่าย คือตอนแรกตั้งกล้องจะถ่ายแล้ว น้องเขาบอกว่า ถ้าถ้ากล้องไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรพี่ อุปกรณ์ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ค่อยถ่ายรอบหน้าก็ได้ว่างั้น ผมก็เลย คือมันต้องเสียบสายชาร์จนะครับ เสียบสายชาร์จแล้วก็ถ่ายนะ ถึงจะถ่ายได้นาน ถ้าไม่เสียบสายชาร์จมันแป๊บเดียวมันก็แบตหมดนะครับผม ก็เลย อุปสรรคมันเยอะนิดนึงนะครับ ถ้าถ่ายเป็นคลิปสั้นนะครับ หนึ่งนาทีสองนาทีได้นะฮะ แต่ว่าถ้ายาวกว่านั้นมันมันแบตมันหมดเร็ว แล้วโทรศัพท์ผมมีเครื่องเดียว ผมก็ต้องใช้งานนะครับ ถ้าแบตมันหมดเกิดงานต้องติดต่องานต้อง อ่าถ่ายรูปรายงานในรายกลุ่ม <coughs> รายงานสถานะเวลาเราจอดอะไรเงี้ย มันจะมีปัญหาเรื่องงานของผมนะครับ ก็ติดขัดนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะฮะแย่หน่อยนะ เป็นอะไรตอนที่เรา อ่า คือยังไงล่ะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้เงินนะเนาะนะครับ มันก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ <laughs> นะครับ งานไม้ที่วิ่งมาก็เป็นอ่าเป็นเงินที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ถ้าเอามาซื้อผมก็จะไม่มีเงินใช้ในชีวิตประจำวันนะ ไหนจะค่ากินค่าอยู่ ไหนจะส่งให้ลูก ไหนจะงวดรถกระบะ ไหนจะอะไรอีกนะครับ จิปาถะเยอะแยะเลยนะครับผมก็ นั่นแหละ อย่างว่านั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายหลายช่วงหลายตอนหลายๆอย่างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับตอนนี้ก็เตรียมสถานที่นอนแล้วนะครับ นอนแล้วแหละนะครับผมก็เหมือนเดิมสไตล์ผมนะครับ นอนเอาหัวมาฝั่งขวา มองไปแล้วจะเห็น อ่ากระจกนะครับส่องไปที่ถังน้ำมันของเรา นะครับ ส่วนฝั่งนี้แค่เปิดม่านปุ๊บก็มองเห็นแล้ว นะครับแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้เห็นไหม เปิดม่านก็เห็นกระจกแล้วนะครับ อ่ะ คงไม่มีอะไรหรอกครับนอนในปั๊มนะฮะ กล้องวงจรปิดก็มี ส่วนผมก็ เหยียดขานอนแล้ว <laughs> นะครับ มันแคบนะครับหัวนี้มันจะแคบนะ มันก็เลยเหมือนแออัดนิดนึง นะครับผม ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ รังสรรค์ออนทัวร์ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับจะพยายามทำให้ได้นะครับ อยู่กับมันให้ได้นะครับยอมรับเลยว่ามัน มันทรมานมันลำบากลำบากมากโทรศัพท์ต้องเสียบสายชาร์จตลอดนะครับ คือไม่ต่างจากโทรศัพท์บ้านเลยตอนเนี้ย นะฮะก็ทำไงได้นะครับมัน อ่ามันจะเป็นต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่า จะไปซื้อเครื่องใหม่เลยผมก็ยังไม่มีเงินนะครับจริงๆผมก็อยากได้มือถือสเปคดีๆนะครับเครื่องราคา เจ็ดแปดพันอะไรเงี้ย แต่แต่ผมซื้อผมไม่เคยใช้มือถือถึงราคา เจ็ดแปดพัน นาทีเต็มที่ก็ สี่พันเก้าร้อย นะครับ <laughs> เต็มที่แล้วนะครับ สี่พันเก้าร้อย คือแพงสุดในชีวิตผมแล้วก็ ถ้าไม่จำเป็นจริงก็ไม่ได้อยากซื้อเลยนะครับราคานี้ผม คือช่วงนี้มันกรอบนะครับ มันเงินทุกบาทมันมีความหมาย นะครับเราก็ แต่มือถือเนี่ยไม่ซื้อก็ไม่ได้นะครับมันก็จำเป็นต้องซื้อ นะครับผม อ่ะ ช่างมันเถอะนะครับเดี๋ยวจะยังไงผมจะพยายาม อ่าปรับตัวอยู่กับมันให้ได้นะสักพักจนกว่าจะมีเงินซื้อใหม่นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมต้องขออภัยกราบขออภัยอีกครั้งนะครับที่ อ่าติดขัดนะครับติดขัดบ่อยนะครับผมก็ต้องขอโทษไปณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรังสรรค์ออนทัวร์ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับผม